เส้นทางต่างรัก ตอนที่ 20 ของขวัญพิเศษ หลังจากวันนั้นเวลาก็ผ่านไป2 เดือน ต้องบอกเลยว่าในทุกๆวันนั้น การจะมาหาผมกับไทม์บ่อยมาก จนบางทีผมแอบเป็นห่วง เพราะการต้องขับรถระยะทางที่ไกล เคยมีครั้งหนึ่งที่การออกมาจากกองถ่ายต่างจังหวัด แล้วขับรถตรงมาหาพวกเราที่บ้าน และสภาพที่เห็นนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกไม่พอใจ แทนที่การจะกลับไปพักผ่อน เขากลับมาที่นี่ ถ้าเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาจะเป็นยังไง แต่การกลับไม่คิดสนใจ และตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่า การกลับมาเจอผมกับลูกนั้น เป็นเหมือนการชาร์จพลังงานให้กับตัวเอง ส่วนวันไหนที่ถ่ายทำใกล้ๆ หรือไม่มีงาน การก็จะเข้ามารับไทม์ไปส่งที่โรงเรียน หรือไม่ก็รับลูกกลับบ้าน และพามาส่ง ก่อนที่เขานั้นจะกลับไปทำงานต่อ ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม ในเมื่อมันเป็นแค่ช่วงเวลาอันสั้น แถมเรื่องแบบนั้นผมเองก็ทำได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่การได้ตอบกลับมานั้น ก็ทำให้ผมรู้สึกใจฟูมาก ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆน่ะ แต่พัดรู้ไหม การได้เจอหน้าคนที่เรารัก มันทำให้เรามีแรงกลับไปทำงานต่ออีกครั้งอ่ะ และถึงแม้เวลามันจะเป็นแค่การออกไปรับส่งลูก แต่มันก็ทำให้พัดมีเวลาทำงานอื่นได้อีกเยอะ แถมเราเองอ่ะก็อยากไปส่งลูกที่โรงเรียนบ้าง อยากเห็นว่าลูกเป็นอยู่ยังไงอ่ะ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยปล่อยให้การได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็มีบ่นตามประสา เพราะกลัวว่ามันจะไปกระทบกับเวลางานของกัน และวันนี้ก็ยังคงเป็นอีกวันที่กันนั้นเข้ามารับลูกไปส่งที่โรงเรียน แถมเขาในตอนนี้ก็มานั่งรอลูกเราด้วย กินนี่ก่อนสิ ถ้วยข้าวต้มถูกวางลงตรงหน้า การมองมันด้วยรอยยิ้มก็จะตักมันขึ้นมาและส่งเข้าปากไป จากคำแรกสู่คำต่อไป จนกระทั่งมันพองไปเยอะ ผมที่ยืนอยู่อีกด้านเลยทำทีจะเข้าไป เพื่อหวังเอามันมาเติม เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายนั้นจะกินไม่อิ่ม แต่สิ่งที่ผมได้เห็นนั้นกลับทำให้ผมต้องยืนนิ่งอยู่เดินข้าง มือที่คิดว่าจะไปหยิบถ้วยนั้นกลับมา กลับต้องวางลงที่ไหล่หนาและลูบมันเบาๆ ร้องไห้ทำไมเนี่ย แม้จะไม่มีเสียงสะอื้น แต่น้ำตานั้นก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด การใช้หลังมือเช็ดมันลวกๆและหันกลับมามองผม เราแค่ดีใจอะ ไม่คิดว่าจะได้กลับมาอยู่ตรงนี้อีกอะ ไม่สิ ถึงแม้จะไม่เหมือนเดิมอะ แต่แค่นี้เราก็ดีใจแล้วอะ นั่นสินะ ผมพูดเพียงเท่านั้น เอาอีกไหม เดี๋ยวเราไปตักเพิ่มให้อะ ขอเยอะๆเลยนะ ผมยิ้มให้คนตรงหน้าและหันกลับไปตักให้อีก และกว่าจะออกจากบ้านนั้นก็เกือบสาย เนื่องจากไทม์นั้นตื่นนอนสาย ค่อยๆขับรถล่ะ ไปถึงสายก็ไม่เป็นไรนะ ผมรีบบอกด้วยความเป็นห่วง รับทราบครับ แล้วก็ อะไรเหรอ วันนี้วันเกิดไทม์นะ วันเกิดลูกเหรอ กันถึงกับตาโต พร้อมกับหันไปมองไทม์ที่กำลังส่งยิ้มมาให้กับผู้เป็นพ่อ แค่นั้นก็ทำอาการยิ้มกว้าง พร้อมกับย่อตัวลงไปกอดไทม์จนแน่น วันเกิดลูกพ่อเหรอเนี่ย จักจีพ่อ จักจี เย็นนี้ถ้านายว่างอ่ะ มาฉลองวันเกิดให้ลูกด้วยนะ ได้สิ เราจะมา การเก็บอาการดีใจไม่อยู่ เขายิ้มออกมาตลอด จนกระทั่งขึ้นรถและขับออกไป แม้จะเป็นงานเลี้ยงวันเกิดเล็กๆ แต่ผมกลับทำให้มันดูพิเศษ เพราะวันนี้ผมจะให้ของขวัญพิเศษกับลูก สิ่งแรกที่ผมเริ่มก็คือจะเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร อะไรที่ลูกชอบ ผมก็สรรหามาหมด ทั้งยังไม่ลืมทำของชอบของกันไปด้วย เพราะวันนี้กันจะเป็นตัวเอกของงานนี้ด้วยเหมือนกัน ใช้เวลาตลอดทั้งบ่าย ผมก็ได้อาหารครบตามที่คิดวางแผนเอาไว้ และตอนนี้ทุกอย่างก็วางเรียงอยู่บนโต๊ะแล้วเรียบร้อย อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานนี้ก็คือเค้กที่ตอนนี้ผมกำลังออกไปรับ หลังจากสั่งทำเอาไว้เมื่อหลายวันก่อน เค้กขนาด 2 ปอนด์ถูกตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมกับเขียนตัวเลขที่บ่งบอกถึงอายุของเจ้าของวันเกิดถูกซื้อมาด้วย และพอทุกอย่างเรียบร้อย ผมก็เฝ้ารอเวลาที่สองพ่อลูกจะได้กลับเข้ามา และมาถึงเวลา 4 โมงเย็น ประตูบ้านก็ถูกเปิดออก พร้อมกับทั้งสองคนที่เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม แม่จ๋า ทำมากระเป๋าลงและวิ่งเข้ามากอดผมจนแน่น ว่าไงครับคนเก่ง พ่อพาไทม์ไปซื้อของเล่นด้วย ผมหันไปอีกด้าน ซึ่งตอนนั้นการยกของที่ไทม์พูดถึงให้ดู อย่าบ่นนะ เราแค่อยากซื้อให้ลูกอะ การรีบชิงพูดขึ้นมาก่อน ทางผมนั้นส่ายหน้าเบาๆ ไทม์ครับ แม่ว่าลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เสร็จแล้วเราจะมาเป่าเค้กกันดีไหม ทันทีที่ได้ยินไทม์ก็กระโดดด้วยความดีใจ วิ่งเข้าห้องไปจัดการเปลี่ยนชุด และไปนั่งรอที่โต๊ะ กันเองก็มาช่วยผมจัดการเค้กและปักเทียนลงไป และพอทุกอย่างเรียบร้อย ไฟก็ถูกจุด เสียงร้องเพลง Happy Birthday ของพวกเรา3คนดังขึ้น ผมและกันร้องเพลงไปปรบมือไปตามจังหวะ ส่วนไทม์ก็พยายามร้อง แม้จะถูกบ้างผิดบ้าง แต่ก็ยังพยายามจนกระทั่งเพลงนั้นได้จบลง ถามครับ ขอพรก่อนเป่านะครับ ไทม์พยักหน้ารับ และพูดในสิ่งที่เขาอยากได้ ไทม์อยากอยู่กับพ่อแม่ ผมยิ้มกับคำขอนั้น และบอกให้ไทม์จัดการเป่ามัน เพียงทีเดียว แสงสว่างบนเทียนก็ถูกดับลง และพวกเราก็ปรบมือกันอีกครั้ง กัน เราขอมือหน่อยสิ แม้จะทำหน้าสงสัย แต่กันก็ยอมยื่นมือมา ผมเองก็จับมันเอาไว้ แล้วถามคนตรงหน้า วันเกิดไทม์ปีนี้ นายได้ยินสิ่งที่ลูกอยากได้แล้วใช่ไหม กันพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะหันไปมองไทม์ที่นั่งอยู่ด้านข้าง เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งดีไหม พัด นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหม นายไม่ได้ฝัน เราคิดมาสักพักแล้วล่ะ และเราก็ถือโอกาสวันเกิดลูกในการพูดเรื่องนี้ผมกระชับมือหนานั้น และหันไปจับมือของไทม์ขึ้นมา เราจับด้วยกัน เรากลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งดีไหม อืม การตอบกลับสั้นๆ พร้อมกับเสียงสะอื้นที่ดังตามมา ไม่ใช่การที่ร้องไห้ ผมเองก็น้ำตาไหลไปตั้งแต่ได้พูดประโยคนั้น ไทม์ครับ พรที่ลูกขอเป็นจริงแล้วนะครับ การที่ลุกขึ้นแล้วเข้ามากอดผมจนแน่น ไทม์เองก็มีคำมากอดด้วยเช่นกัน จนตอนนี้เราต่างร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ในที่สุดเราก็ได้อยู่กันเหมือนครอบครัวคนอื่นแล้ว ขอบคุณนะพัด ขอบคุณที่เรากลับมายืนอยู่ข้างนายอีกครั้งอะ เราก็ขอบคุณนายเหมือนกัน ต่อจากนี้ไทม์จะได้อยู่กับพ่อแม่แล้วนะ พ่อรักไทม์นะครับ การก้มลงไปหอมแก้มลูกฟอดใหญ่ ก่อนจะหันมาหอมแก้มผมไปด้วยอีกคน เราก็รักนายนะ รักเท่ากันเลย พอได้กอดกันจนพอใจ เราก็หันกลับไปอิ่มอร่อยกับอาหารตรงหน้า ทำยิ้มและหัวเราะอยู่ตลอด เพราะวันนี้เป็นวันที่เขานั้นมีความสุขมากๆ พอหลังจากนี้ เขาจะได้อยู่กับพ่อแม่แล้ว แม้เส้นทางที่เราเดินด้วยกันมาจะมีทางแยก แต่สุดท้ายปลายทางมันก็กลับมาบรรจบกัน และตอนนี้รักของเราก็กลับมาเป็นเส้นทางเดิม เส้นทางรักของเรา จบแล้วนะครับสำหรับเส้นทางต่างรัก ที่เริ่มเรื่องมาทั้งสองคนต้องแยกทางกัน แต่สุดท้ายพอความรักก็ทำให้พวกเขานั้นกลับมารักกันอีกครั้ง และพวกเขาเองก็มีความสุขกับชีวิตหลังจากนี้นะครับ และไอรักเองก็ขอให้คนฟังทุกคนมีความสุขเช่นกันนะครับ จบเรื่องนี้แล้วจะมีเรื่องอะไรต่อไปนั้น ก็จะคอยติดตามกันในเรื่องหน้านะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย